สวยสุดสยาม รายการแรกและหนึ่งเดียวของประเทศไทย ที่มอบโอกาสการปรับโฉม ด้วยมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณ
จากผู้สมัครนับพันคน เหลือเพียง 4 คนเท่านั้นที่ได้รับการปรับโฉม
ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
ดีใจน้ำตาเกือบไหล
พอได้ขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกแบบหูอื้อ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ สามารถผ่านมาถึงรอบนี้ได้ครับผม
มีผลเลือด จากน้อง Makeover ท่านหนึ่ง ถ้าเลี่ยงในการผ่าตัดที่จะต้องใช้การดมยา ก็จะแนะนำให้ไม่ดมยา
ทางเรา คงจะต้องให้ทางคุณปอน ออกจากโครงการ
และเมื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หนึ่งในผู้ร่วมโครงการจะต้องออกจากทีมไป เพียงเพราะว่าร่างกายไม่พร้อม
เราอยู่ด้วยกันถึง4 คน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันเป็นอะไรมากกว่านั้น จับมือกันมาตลอด มาปล่อยวันสุดท้ายเลยนะ
น้องๆซีซั่น4รอพี่ปอนอยู่เสมอครับ
ทำไมต้องออกจากโครงการอะแนนมีแต่แนนอยากส่งกำลังใจให้พี่ปอนให้พี่ปอนหายเร็วๆนะ แล้วก็กลับมาอยู่ในบ้านเราเหมือนเดิม
และอีก 3 คนยังต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อความฝันที่จะดูดีของพวกเขา ไนซ์หนุ่มหน้าปุ ตาปรือ ความใฝ่ฝันของเขาคือการได้เป็นพระเอกลิเกในคณะของครอบครัว ใบหน้าของเขาที่ดูขี้เหร่ทำให้ความฝันของเขาต้องดับลง วันนี้ SLC ได้ปรับโฉมให้เขาไปแล้วครึ่งทาง ความฝันของเขากำลังจะใกล้เป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะเป็นอย่างไร มาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้เขาใน สวยสุดสยาม คุณไนซ์ที่ผ่านการปรับโฉมไปแล้วครึ่งทางไม่ว่าจะเป็นแก้ไขปัญหาโรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง รักษาผิวหน้า เสริมจมูก ดัดฟัน บำรุงผิว และปรับรูปหน้าด้วยโบทูลินัมท็อกซินเพื่อลดขนาดของกราม
หลังจากที่ได้ Makeover จนถึงตอนนี้รู้สึกดีมากเพราะว่าคนที่เคยเห็นเราตอนที่ยังเป็นสิวอยู่เงี้ยฮะเขาเห็นหน้าเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเงี้ยเขาก็ตกใจเอ๊ะทำไม จากหน้าสิวๆทำไมตอนนี้ดีขึ้นมาก และจากคนที่เดินหลับตาเดินเอ๊ะทำไมตากลายเป็นตาสองชั้นตาโต ผมก็ได้บอกเขาว่าผมได้เข้าไปในโครงการ Makeover ของ siamlaser คลินิก เขาก็ติดตามกันเรื่อยๆก็มีเข้ามาทักในสื่อโซเชียล ว่าเปลี่ยนแปลงไปได้ดีนะรายการนี้เปลี่ยนผีให้เป็นคนได้อย่างเงี้ยฮะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญกำลังให้คำปรึกษากับคุณไนซ์ว่าเขาควรจะได้รับการปรับโฉมส่วนใดต่อไปค่ะ
ครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญนะคะ เป็นไงบ้างโอ้โหนี่หลายเดือนแล้วนะเนี่ยในตัวของไนท์เองนี่อยากทำอะไรไหมคะ
อยาก ตัดกราม
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เพราะมันเหมือนฉีดโบท็อกซ์กรามไปทีแล้วก็คือ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ลดแต่กล้ามเนื้อแต่ว่ากระดูกกรามยังใหญ่อยู่
ก็เดี๋ยวน่าจะต้องพิจารณาไปด้วยนะคะตาม
ครับผม
ลำดับไปนะคะค่อยๆทำไป
และทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ลงความเห็นว่า คุณไนซ์ควรจะได้รับการปรับโฉมในส่วนกราม คาง และโหนกแก้มค่ะ
สวัสดีครับไนท์ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ SLC สาขาทองหล่อนะครับและ วันนี้รู้ว่ามีหัตถการใหญ่เพราะว่าต้องตัดกรามแล้วก็เหลาโหนกแก้มด้วยเป็นหัตถการที่ใหญ่ก็วันนี้ก็เลยมีคุณแม่มาเป็นเพื่อนด้วยครับพอได้รู้ว่าจะทำหัตถการใหญ่แบบนี้นะครับก็รู้สึกตอนนี้รู้สึกกลัวแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เรา ยังไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์กรามหรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนที่ล้อเราเรื่องกรามใหญ่บ้างไอ้หน้าเหลี่ยมบ้าง ไอ้โหนกแก้มสูงบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับวันนี้ผมก็เตรียมตัวมาดีครับเพราะว่าก่อนที่จะมาวันนี้ผมได้ไปดูรายการสวยสุดสยามย้อนหลังแล้ว ที่พี่ตั้นได้เหลาโหนกแก้มไปครับก็ช่วงแรกพี่ตั้นก็จะหน้าบวมมากเลยเมื่อเร็วๆนี้ผมได้เจอพี่ตั้นตัวจริงๆก็เห็นหน้าพี่ตั้นสวยขึ้นมากครับแล้วก็วันนี้ ก่อนที่จะมาที่ SLC เนี่ยก็ได้มีพยาบาลโทรไปบอกผมเรื่องการ งดอาหารก่อนที่จะมาผ่าตัดห้ามกินอาหารห้ามกินน้ำผมก็ได้เตรียมตัวร่างกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับการทำหัตถการครั้งนี้ก็เป็นการทำหัตถการที่ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมด้วยนะครับ
และในวันนี้คุณไนซ์ก็ได้ปรับโฉมใหญ่อีกครั้ง เขาคงจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะคะ
ตอนนี้ผมก็จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะครับตอนนี้ตื่นเต้นมากครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อค่ะ ว่าคุณไนซ์จะเป็นอย่างไรในการปรับโฉมใบหน้า ห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย SLC siamlaser คลินิก Cosdent by SLC iwish a product of SLC. สนับสนุนโดย SLC siamlaser คลินิก Cosdent by SLC.
iwish a product of SLC ปัญหาเรื่องกราม โหนกแก้ม และคางของคุณไนซ์นับว่าเป็นปัญหาใหญ่ของใบหน้าเขา หากได้รับการปรับโฉม ใบหน้าของเขาจะดูดีขึ้นมากค่ะ คุณหมอกำลังวางแผนขั้นตอนในการปรับโฉมของเขาก่อนเข้าห้องผ่าตัดค่ะ
จุดประสงค์เราอยากได้ในส่วนที่รูปหน้าของน้องเขาเพื่ออยากจะปรับรูปหน้าเขาให้มันดู ที่มันดูเรียวดูเป็น มีมิติของเดิมของน้องเขาเนี่ยจะเป็นหน้าเหลี่ยม ซึ่งจะดูเป็นไทยๆแท้ๆซึ่งเราอยากจะปรับลุคใหม่
และคุณไนซ์ก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องผ่าตัดแล้ว เรามาเป็นกำลังใจให้เขากันค่ะ
จริง มาที่กรามก่อน เพราะว่าเขาเป็นรูปหน้าเหลี่ยมเราก็จะปรับเข้ามาให้มันแคบทุกมิติเข้ามา
ตัวเขาเองก็กังวลเนาะนอนไม่ค่อยจะหลับ เราก็บอกว่า ไม่ต้องคิดมากลูกยังไงก็คุณหมอเขาฝีมือดีเขาเก่ง ก็เป็นห่วงลูกแต่ก็มั่นใจหมอค่ะ มั่นใจคุณหมอ
การผ่าตัดวันนี้ก็ดูเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะการผ่าตัดซึ่งก็จะเห็นมีรายละเอียดนิดหน่อยมีการตัดกระดูกตัดอะไร
และตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการตัดกรามแล้วล่ะค่ะ
ฮัลโหล ว่าไงพ่อ เข้าไปหลายชั่วโมงแล้ว ทำหลายอย่างอ่ะ เออ กังวลอยู่เหมือนกัน คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องห่วงลูกทุกคน ที่ผ่านมาคนรอบข้างเขาก็ทักอยู่เหมือนกันว่า เปลี่ยนไปเยอะ อย่างก็ไม่ใช่น้องไนท์คนเดิม เปลี่ยนไปมาก
มาถึงขั้นตอนในการเหลาโหนกแก้มของคุณไนซ์แล้วล่ะค่ะ
คิวปีหน้า
ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราเคร่งเครียดกันน่าดูเลยนะคะท่านผู้ชม
ท้ายเราก็มา จากแคบแล้วเราก็ยังจะมาต่อคางให้ดูยาวขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นของน้องเขาจะทำใน setting เดียวกันเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยก็คือเราจะปรับจากโหนกแก้มแล้วก็กรามลงมาแล้วก็ต่อคางลงมาเพื่อให้ดูหน้าเป็นรูปภาพยาวขึ้น
และนี่คือขั้นตอนของการเสริมคางด้วยซิลิโคนค่ะ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะคะ ตื่นเต้นแทนคุณไนซ์จริงๆค่ะ
ตอนนี้แม่รอดูการเปลี่ยนแปลงของน้องไนท์อยู่นะลูก สู้ๆนะครับ
เราพยายามให้มีแผลข้างนอกน้อยที่สุด
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการทำหัตถการครั้งนี้ คุณไนซ์จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันค่ะ
อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะให้น้องเขาฟื้นจากการพักฟื้นอะไรตรงนี้มาเนี่ยเขาน่าจะ happy ขึ้นแต่ว่าจะสุดๆแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก6อาทิตย์นะครับนะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเหลาโหนกแก้มตัดกรามและเสริมคางของคุณไนซ์เดี๋ยวเราให้เขาได้พักฟื้นกันก่อนนะคะ คุณไนซ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ เรามารอลุ้นการเปลี่ยนแปลงของเขากันค่ะ สัปดาห์หน้ารอติดตามกันต่อนะคะ ว่าผู้เข้าร่วมโครงการ Makeover จะได้รับการปรับโฉมในส่วนใดกันต่อ และพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ติดตามได้ในสวยสุดสยาม ทุกวันพุธก่อนเที่ยงคืนทางททบ 5โอกาสสุดท้ายที่ไม่ควรพลาด หากคุณเป็นคนอ้วนที่อยากลดน้ำหนัก และเคยประสบปัญหาเหล่านี้ เบื่อการอดอาหาร พึ่งยาลดความอ้วน เหนื่อยกับการออกกำลังกาย หากคุณเป็นผู้ที่อ้วนเกินเยียวยา และคุณกำลังหมดหนทางในการลดน้ำหนัก รายการสวยสุดสยาม เปิดโอกาสให้คุณที่อยากลดน้ำหนัก 10-20 กิโลกรัม สามารถเข้าร่วมโครงการ SLC Spa Slim The Extreme Weight Loss Program เพียงแค่คุณคอมเมนต์สาเหตุใต้โพสต์ Facebook SLC siamlaser คลินิกและโพสต์ IG ของคุณ พร้อมติด #SLC Spa Slim ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/slcclinic หมดเขตรับสมัคร 30 พฤศจิกายนนี้